อย่านิ่งนอนใจ อาการเท้าบวมส่งสัญญาณ 11 โรคร้าย หากมีอาการแบบนี้ควรรีบพบแพทย์ด่วน เพราะร่างกายภายนอกของคนเราสามารถส่งสัญญาณบอกเราได้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือผิดปกติของสุขภาพโดยรวม และเท้าก็เป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากไม่แพ้ส่วนอื่นของร่างกาย หากเกิดความผิดปกติขึ้น อย่านิ่งนอนใจค่ะ เพราะอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายได้ ความผิดปกติที่ควรระวังนั้น มักจะเป็นอาการเท้าบวม ซึ่งหลายๆคนพอจะทราบว่าเท้าบวมมักจะเป็นอาการของโรคไตนั่นก็เป็นความจริงในบางส่วนค่ะ แล้วอาการเท้าบวมอย่างไร เป็นสัญญาณของโรคไต เท้าบวมเป็นสัญญาณของโรคใดได้บ้าง วันนี้เรามีคำตอบค่ะ เท้าบวมเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง 1. โรคไต เท้าบวมกดแล้วมีรอยบุ๋ม อาการบวมรอบตา บวมหน้า สังเกตได้เวลาตื่นนอนหรือช่วงบ่ายๆหรือมีกิจกรรมในท่ายืนนานๆ สังเกตได้ว่าแหวนหรือรองเท้าที่เคยใส่จะคับขึ้น เมื่อใช้นิ้วกดที่มือและเท้า จะมีรอยกดบุ๋ม เนื่องจากน้ำในร่างกายเกิน คือภาวะของโรคไตที่ไม่สามารถขับน้ำออกมาจากร่างกายได้ ควรเข้าตรวจค่าการทำงานของไตดู หากค่าผิดปกติอาจเป็นโรคไต ควรรีบไปพบแพทย์ 2. โรคหัวใจวาย อาการหอบเหนื่อยนอนราบไม่ได้ ตอนกลางคืนต้องขึ้นมานั่งหลับ และอาการขาบวมเท้าบวมอันเกิดจากการที่ร่างกายมีเกลือโซเดียมและน้ำคั่งอยู่ในร่างกาย อาจเกิดจากโรคหัวใจบางชนิด อาการบวมในผู้ป่วยโรคหัวใจ เกิดจากการที่หัวใจด้านขวาทำงานลดลง เลือดจากขาไม่สามารถไหลเทเข้าหัวใจด้านขวาได้โดยสะดวก จึงมีเลือดค้างอยู่ที่ขามากขึ้น รวมทั้งโรคเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเรื้อรัง ก็ให้อาการเช่นนี้ได้เช่นกัน 3. โรคตับ อาการบวมที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยโรคตับมักเกิดขึ้นในระยะท้ายของโรค ร่วมกับอาการบวมน้ำที่ท้อง หรือที่เรียกว่าท้องมาร สาเหตุสำคัญเกิดจากภาวะโปรตีนต่ำในเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรตีนชนิดอัลบูมิน ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการดึงน้ำกลับเข้าสู่หลอดเลือด โรคตับในระยะท้ายทุกชนิดทำให้เกิดอาการดังกล่าวได้ และพบได้บ่อยที่สุดในโรคตับแข็งและมะเร็งตับ 4. โรคหลอดเลือดดำที่ขาอุดตัน บวมจากหลอดเลือดดำที่ขาอุดตันจะบวมขาเดียว ทั้งนี้ไม่รวมถึงผู้ที่เป็นอัมพฤกษ์ที่ขาข้างนั้น เพราะคนเป็นอัมพฤกษ์ข้างนั้นจะไม่ได้ขยับขาจะทำให้บวมข้างเดียวได้ จำเป็นต้องรีบพบแพทย์เพื่อพิจารณารักษา หากว่าถ้าทิ้งไว้ ลิ่มเลือดที่ขาจะหลุดลอยไปอุดเส้นเลือดแดงในปอด ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายถึงชีวิตได้ 5. ความผิดปกติในการทำงานของหลอดเลือดดำ อาการปวดขา เท้าบวม อาจรู้สึกขาหนักถ่วงเมื่อยล้า บวม ชา หรือร้อนวูบวาบในบางครั้ง มักเป็นตะคริวในเวลาเย็นหรือกลางคืน โดยที่อาการเหล่านี้มักเกิดขึ้นเป็นประจำ จนกระทั่งรบกวนความรู้สึกและการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน อาการดังกล่าวถือเป็นอาการเริ่มต้น หรือสัญญาณเตือนของการเกิดความผิดปกติของหลอดเลือดดำที่ขา ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้ การเสื่อมสภาพของหลอดเลือดดำอาจมากขึ้นจนเห็นได้ชัด เช่นเส้นเลือดขอดอักเสบ แผลเรื้อรัง อาจเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้เป็นต้น 6. โรคเท้าช้าง สาเหตุเกิดจากถูกยุงที่มีเชื้อพยาธิเท้าช้างกัดซ้ำหลายครั้ง อาการในระยะแรกผู้ป่วยอาจมีไข้ ซึ่งเกิดจากการอักเสบของต่อมและท่อน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ ขาหนีบ หรืออัณฑะ เนื่องจากพยาธิตัวแก่ที่อยู่ในท่อน้ำเหลือง สร้างความระคายเคืองแก่เนื้อเยื่อภายใน รวมทั้งมีการปล่อยสารพิษออกมาด้วย อาการอักเสบจะเป็นหายหายอยู่เช่นนี้ และจะกระตุ้นให้เกิดอาการบวมขึ้น หากเป็นนานหลายปี จะทำให้อวัยวะนั้นบวมโตอย่างถาวร และผิวหนังหนาแข็งขึ้นจนมีลักษณะครุขระ ต่อมาต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาจะบวมแดง และเมื่อเป็นนานๆ ทำให้ผิวหนังบริเวณนี้หนาและครุขระ ขาจะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ และอาการขาโต เท้าบวม ที่เกิดจากการที่มีพยาธิโรคเท้าช้างตัวแก่ที่ตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ ได้เข้าไปอุดตันท่อน้ำเหลือง ทำให้เกิดการระคายเคืองในท่อน้ำเหลือง รวมทั้งปล่อยสารพิษที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆได้ด้วย 7. เท้าบวมจากอุบัติเหตุหรือการติดเชื้อ มักเกิดจากได้รับอุบัติเหตุหรือเกิดมีแผลที่เท้าชัดเจน อาการจะบวมบวมแดงแดง ต้องได้ยาฆ่าเชื้อตามพิจารณาของแพทย์ 8. โรคข้ออักเสบ เช่นโรคเกาต์เอ็นอักเสบ พังผืดอักเสบ มักมีอาการเท้าบวมร่วมด้วย เกิดจากผู้ที่ใช้งานข้อเท้าหนัก ยืนนานๆ ใส่รองเท้าที่ไม่ได้มาตรฐาน รองเท้าส้นสูงมากๆ หรืออุบัติเหตุที่ทำให้ข้อเท้าพลิก รวมไปถึงการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมด้วย 9. เท้าบวมจากผลข้างเคียงของยา เช่นยาแก้ปวดกลุ่ม NSAIDs ได้แก่ไดโคฟีเนต บูเฟน และตัวอื่นๆ ยาลดความดันโลหิตโดยเฉพาะยาในกลุ่มแคลเซียม channel blocker ได้แก่แอมโลดิไพน์ ฟีโลดีไพน์ ยาแก้เวียนหัว เช่นฟูนาไรซีน และยาอื่นๆอีกหลายตัวเป็นต้น 10. การอุดตันของทางเดินน้ำเหลือง สังเกตว่า ขา เท้าบวม แต่กดไม่บุ๋ม คือลองเอานิ้วเราไปกดตรงส่วนที่เรารู้สึกว่าบวม โดยมากจะเป็นบริเวณหน้าแข้งจะชัดที่สุด กดด้วยความแรงปานกลางประมาณ 5-10 วินาทีแล้วปล่อย สังเกตว่าผิวหนังบริเวณนั้นบุ๋มลงไปหรือไม่ ถ้ากดแล้วไม่บุ๋มเลย คือบวมแบบเนื้อแข็งๆ บางคนจะดูผิวเหมือนเปลือกส้มหนาๆ ครุขระเล็กน้อย เป็นสาเหตุที่พบได้น้อย แต่หากสงสัยว่าเป็นก็จำเป็นต้องไปพบแพทย์ 11 อาการเท้าบวมมือบวมในการตั้งครรภ์ เกิดจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจน และฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแปรปรวน ซึ่งทำให้มีผลต่อการทำงานของหลอดเลือดและต่อมน้ำเหลือง การเพิ่มขึ้นของเลือดทั้งหมดในระบบหมุนเวียน เพราะแรงกดที่มีต่อหลอดเลือดดำเพิ่มขึ้น ร่างกายเกิดการกักของเหลวไว้มากกว่าปกติ จึงทำให้หญิงตั้งครรภ์บางคนมีอาการท้องอืด เท้าบวม ขาบวมหรือมือบวมได้ หากไม่มีอาการผิดปกติอื่นร่วม ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติและสามารถหายได้เอง แนวทางในการรักษาและข้อควรปฏิบัติเมื่อมีอาการเท้าบวม 1. การรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุ หากเกิดความผิดปกติที่มีสาเหตุร้ายแรง หรือไม่ทราบสาเหตุควรพบแพทย์ 2. ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงทุกวัน เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และป้องกันไม่ให้น้ำไหลลงไปข้างที่ขา การออกกำลังกายที่ช่วยให้กล้ามเนื้อและหลอดเลือดแข็งแรง ได้แก่ว่ายน้ำ วิ่ง ขี่จักรยาน แต่ควรหลีกเลี่ยงกีฬาที่มีแรงกระแทกรุนแรงเกินไป เช่นกระโดดสูง กระแทกเท้า 3. กินอาหารให้ครบถ้วน เน้นสารอาหารจำพวกวิตามินซีและฟลาโวนอยด์ให้มากขึ้น เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของผนังหลอดเลือดฝอย 4. ไม่กินอาหารรสจัด ลดการกินอาหารที่มีรสเค็มลงให้มาก 5. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมพอดี ไม่อ้วนหรือผอมเกินไป 6. หากต้องยืนหรือนั่งนานๆ ควรขยับกล้ามเนื้อบริเวณน่องบ่อยๆ เพื่อดันให้เลือดไหลกลับขึ้นมาด้านบน และลดอาการข้อเท้าบวม 7. ไม่ควรยืนนิ่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ ถ้าจำเป็นควรเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ 8. หลีกเลี่ยงไม่ให้เท้าสัมผัสกับความร้อน เช่นอาบน้ำที่ร้อนเกินไป ยืนบนพื้นร้อนๆ อาบแดดนานๆ 9. สวมใส่รองเท้าที่เหมาะสมดีต่อสุขภาพ ในผู้หญิงไม่ควรสวมรองเท้าที่สูงเกิน 2 นิ้วขึ้นไป หากจำเป็นก็ไม่ควรสวมใส่เป็นเวลานาน 10. การสวมถุงน่องชนิดยกกระชับจะช่วยพยุงและกระชับกล้ามเนื้อขาได้ ซึ่งมีแรงบีบรีดไม่น้อยกว่า 30 มิลลิเมตรประหลอด และควรสวมตั้งแต่เท้าจนถึงเหนือเข่า 11 ช่วยให้เลือดบริเวณเท้าหมุนเวียน โดยการยกเท้าสูงประมาณ 45 องศาขณะนอนพักจนกระทั่งรู้สึกสบายขึ้น จึงนอนต่อในท่าปกติ เมื่อมีอาการขาหรือเท้าบวม ควรสังเกตอาการและความผิดปกติเพื่อบอกเล่าให้แพทย์ทราบ จะช่วยให้การวินิจฉัยสาเหตุได้อย่างแม่นยำมากขึ้น มีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. สังเกตว่าเท้าที่บวม มีอาการปวด แดง หรือร้อนร่วมด้วยหรือไม่ หรือลองกดดูว่าเจ็บหรือไม่ 2. สังเกตว่าเท้าบวมทั้งสองข้างหรือข้างเดียว 3. สังเกตว่าบวมเฉพาะที่หลังเท้า หรือบวมเลยขึ้นมาถึงหน้าแข้ง 4. สังเกตว่าบวมเวลาใดมากเป็นพิเศษ เช่นตอนเช้าตื่นนอนไม่ค่อยบวม ตกเย็นจะบวมมาก หรือว่าบวมเท่าๆกันทั้งวัน อาการเท้าบวมเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ ซึ่งจำเป็นต้องพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอย่างถูกต้องเสียก่อน จากนั้นจึงดำเนินการรักษาต่อไปตามแต่ละสาเหตุ หลักการวินิจฉัยขึ้นกับประวัติอาการเจ็บป่วยโดยละเอียด โรคประจำตัวของผู้ป่วย การตรวจร่างกายรวมทั้งอวัยวะที่เกี่ยวข้อง บางครั้งแพทย์อาจพิจารณาส่งตรวจเป็นพิเศษเพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรคเมื่อมีข้อบ่งชี้บางประการ ดังนั้น เมื่อมีอาการขาหรือเท้าบวมอย่างผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์นะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ